รวม 8 เดือนแล้วที่นักศึกษาวัย 20 ปีรายนี้ได้รับการปลูกถ่ายกระจกตาซ้าย จากผู้บริจาคไว้กับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย จากดวงตาที่เคยพร่ามัวเกือบบอดสนิท กลับมามองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้ง
กระจกตาทะลุแล้วก็คือการมองเห็นก็จะเบลอค่ะกลัวว่าจะมองไม่เห็นอีกค่ะตอนนี้การมองเห็นก็คือดีขึ้น 90% เลยค่ะ
ปัจจุบันยังมีผู้รอรับการปลูกถ่ายกระจกตาอีกกว่า 17,699 ราย จองคิวเพิ่มเข้ามาทุกปี เฉลี่ยปีละ 3,000 ราย แต่การจัดเก็บดวงตาทำได้ไม่ถึง 1,000 ดวงต่อปี เพราะผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาหลังเสียชีวิตมีเพียง 2% ของประชากรไทย ทำให้ในแต่ละปีมีผู้ได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายเพียง 700-800 รายเท่านั้น ที่เหลือต้องอดทนรอใช้ชีวิตในโลกมืดต่อไป
ก็สามารถบริจาคได้ทุกท่านเพราะว่าในขณะนี้ตอนบริจาคนี่เราไม่ตรวจโรคเช็คอีกครั้งตอนเสียชีวิตบางครั้งเราเคยเก็บตาที่อายุ100 กว่าปีก็มี แล้วก็ยังมาใช้ได้
ความจำนงบริจาคดวงตายังสามารถทำได้เมื่อเสียชีวิตลงแล้ว หรือใกล้ถึงวาระสุดท้าย โดยญาติประสานศูนย์ดวงตาให้มาจัดเก็บจากผู้วายชนได้ เหมือนกับกรณีนายแพทย์บรรจบ ชุนหสวัสดิกุล ผู้คร่ำวอดในศาสตร์แห่งธรรมชาติบำบัดที่จากไปในวัย 71 ปี ได้ตัดสินใจบริจาคดวงตาก่อนวาระสุดท้ายของชีวิตเพียง 3 วัน ซึ่งนับเป็นบุญอันยิ่งใหญ่
นาทีสุดท้ายว่าฉันจะบริจาคดวงตาให้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าพอท่านได้รับทราบจากปลายสายโทรศัพท์ที่เราบอกคุณพ่อสำเร็จแล้วนะอย่างน้อยสุดดวงตาคุณพ่อเขารับบริจาคนะท่านยิ้มออกมาผมคิดว่าตรงนี้เป็นโมเมนต์ที่ลูกหลานทุกคนเนี่ยถ้าได้เห็นมันจะเป็นสิ่งที่ดีๆเป็นความทรงจำที่ยังคงอยู่กับเราต่อไป
ผู้บริจาคดวงตา1รายสามารถต่อชีวิตและมอบแสงสว่างให้กับผู้ป่วยกระจกตาพิการได้มากสุดถึง 4 คน ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาการบริจาคอวัยวะเป็นการบำเพ็ญบารมีทำบุญในระดับมหากุศล
ใครก็ตามที่บริจาคดวงตาแล้วเข้าใจผิดคิดไปว่าเกิดชาติหน้าอวัยวะจะไม่ครบให้ถือว่านั่นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง
ดวงตาเป็นหนึ่งในอวัยวะสำคัญของชีวิต และสามารถส่งต่อไปให้ผู้ป่วยกลับมามองเห็นได้เป็นปกติ และมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อีกครั้ง ทั้งนี้ผู้สนใจแสดงความจำนงบริจาคดวงตาสามารถขึ้นทะเบียนได้ที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย หรือเว็บไซต์ iBank ไทย และในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขได้ทั่วประเทศ สราวุธ แป้นสิริมงคลกุลและชุติการพรนาวากุลถ่ายภาพ กีรติพุระหงษ์สำนักข่าววันนิวส์รายงาน